ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจตอนนี้มานั่งอยู่บนรถสุดหรูนะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าหรูจริงๆนะแล้วราคาออกห้างล้านกว่าบาทวันนี้เหลือแค่แสนหน่อยๆนะครับ มาครับกดติดตามที่ Facebook ประพบยิ่งรวยนะครับแล้วท่านจะได้เจอรถในราคาถูกมีคุณภาพคันนี้นั่งอยู่บน Nissan Teana ปี 09 เครื่อง 2.0 นะครับเบาะไฟฟ้าออปชั่นมาเต็มนะครับคอนโซลสวยมากๆครับนี่ครับนะครับเนี่ยเขาไปคุ้มมาเป็นพรมเลยนะผมบอกได้เลยโอ้โหคุ้มมาแล้วมันสวยอะเนี่ยตัดเย็บมาอย่างดีเลยอะแบบลงตัวแบบขึ้นมาแล้วมันหรูหรานะครับตัดกับด้านข้างที่เป็นลายไม้นะครับและลายหนังแท้ทั้งคันนะภายในถือว่าสวยสะอาดสมุดคู่มือมาพร้อมหมดนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับพร้อมปุ่มสตาร์ทนะโอเคเหยียบเบรกครับนะครับกุญแจเนี่ยเราเสียบเข้านี่ก็ได้หรือไม่เสียบก็ได้นะครับเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเราก็กดนะสตาร์ททีเดียวติดเลย นะครับเรียบร้อยหมดนะครับ รถวิ่ง 200,000 กว่ากิโลนะครับโอเคเครื่องนิ่งกริบเลยครับเนี่ยครับนิ่งเงียบเลยนะครับมาดูกัน โอเคแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับเนี่ยเราแยกอุณหภูมิไปเลยซ้ายขวาครับเนี่ย นะครับเครื่องสูงเครื่องเสียง CD MP3 มีมาให้พร้อมหมดนะครับครบหมดนะสวยมากครับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากแนะนำและเครื่องนิ่งกริบเลยครับเนี่ยครับ นิ่งแบบโอ้โหเหมือนกับไม่รู้เลยว่าเราสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วด้านบนนะครับสภาพใหม่ สวยภายในสวยอ่ะผมบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับนี่ครับก่อนนี้ปุ๊บเราเข้า R นะเข้าเกียร์ถอยนะครับรถถอยทันทีครับนะครับ ติดลูกน้องผมเดินถือแบตอยู่ด้านหลังนะฮะ <laughs> โอเคเอาเข้า D นะครับนะรถเดินหน้าทันทีนะครับ test ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนี่คือความจริงใจนะมาปุ๊บเนี่ยผมมาสตาร์ทรถปุ๊บนะครับก็ลองให้กับเพื่อนๆได้เห็นเลยเนี่ยครับถอยปุ๊บก็ถอยทันทีนะครับเดินหน้าครับเข้า D นะครับปล่อยปุ๊บก็เดินหน้าทันทีไปลองรถกันเลยดีกว่า นะครับโอเค นี่ครับ นิ่มครับนิ่มนิ่ม ขับได้นิ่มครับตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับมีราคาโปรนะครับ เลี้ยวสุดนี่ครับโอ้โหขับดีครับมันให้ความนุ่มอะครับนะครับนี่โอเค เดี๋ยว test กันก่อนนะครับเครื่อง 2,000 นี่ถือว่าโอเคครับนะครับประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งการแซงถือว่าใช้ได้ครับนะครับผมเหยียบให้ดูนะ เนี่ยครับมาดังใจอยู่แล้วครับเครื่อง 2,000 ไม่ต้องห่วงครับนะครับแล้วตอนนี้สนามนะครับที่ลองรถนะก็เทไว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไม่นานนี้ก็จะมีสนามใหญ่นะครับที่เอาไว้ลองรถเอาไว้เทสรถให้กับลูกค้านะครับ โอเคมาวนให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับโอเคครับเลี้ยวสุดนะสุดไม่ดังครับนะครับสุดไม่ดังนะ ขวาสุดไม่ดังนะครับซ้ายสุด ซ้ายสุดไม่ดังครับนี่นะครับโอ้แล้ววงเลี้ยวแคบเห็นไหมครับเลี้ยวง่ายๆเลยครับขับได้สบายครับนุ่มครับเทียน่าเนี่ยครับ โอ้โห สีสันภายนอกสวยด้วย ผมบอกได้เลย นะครับ รถน่าใช้มากครับเนี่ยครับ แต่ปุ๊บก็มาแล้วนะครับ แต่ผมไม่กล้าเหยียบแรง นะครับ ก็เอาแค่ลอง test ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ เลี้ยวสูงเลี้ยวสุดมาอย่างใจ นะครับ นี่ครับ มาโอ้โหกดปุ๊บก็มาปั๊บแล้วครับนะครับโอ้โหต้องเบรกหน่อยสมมติไหลเลยนะครับ มันเป็นเนินครับ นี่ครับลูกน้องก็เตรียมแล้วนะครับนี่ โอเคครับนี่เตรียมถ่ายวิดีโอต่ออีกนะครับโอเคนะครับใครสนใจ Teana คันนี้ก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ